สวัสดีทุกคนครับ ก็วันนี้นะครับก็ กลับมาคุยกันอีกครั้งนะครับ กับรายการหมอโภคินรักเต้านมนะครับ ก็กระผมนะครับนายแพทย์โภคินเพชรหอมนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับเรื่องการผ่าตัดรักษาโรคมะเร็งเต้านมกันนะครับ ก็สำหรับโรคมะเร็งเต้านมนะครับ ก็ถ้าหากว่าย้อนไปในประวัติศาสตร์เนี่ยเราก็ค้นพบว่ามีการบันทึกถึงโรคมะเร็งเต้านมเนี่ยครั้งแรกสุดในประวัติศาสตร์มนุษย์เลยนะครับ ในช่วงอียิปต์โบราณนะครับ ประมาณปี 1,500 ปีก่อนคริสตกาลนะครับ ก็การรักษาของโรคมะเร็งเต้านมเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการบันทึกชัดเจนนะครับ จบจนในกระทั่งเมื่อประมาณปี 1804 นะครับ ก็ได้มีการเริ่มการผ่าตัด เต้านมทิ้งทั้งหมดนะครับ โดยการดมยาสลบนะครับ ใครจะเชื่อครับว่าการผ่าตัดแบบนี้เนี่ยมีครั้งแรกที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ โดย ศัลยแพทย์ที่ชื่อ เซจุ ฮานาโอกะนะครับ ไม่แน่ใจว่าหมอออกชื่อถูกหรือเปล่านะครับ แต่อันนี้เป็นบันทึกที่เขาได้พูดไว้นะครับ แต่ว่าการผ่าตัดรักษาแบบนี้ก็ยังไม่ได้เป็นการผ่าตัดที่มีการนิยมแพร่หลายนะครับ เพราะว่ามันเป็นการผ่าตัดที่ญี่ปุ่นนะครับ จบจนกระทั่งในช่วงปี 1844 นะครับ ก็ได้มีการบันทึกถึงการผ่าตัดรักษาโรคมะเร็งเต้านมนะครับ โดยศัลยแพทย์ชาวอเมริกันนะครับ ชื่อว่าโจเซฟแพนคอสนะครับ จนกระทั่งในปี 1894 นะครับ ก็ได้มีงานวิจัยหนึ่งงานนะครับ ที่ออกโดยคุณหมอวิลเลียมเอสฮาวสเตดนะครับ ซึ่งคุณหมอฮาวสเตดเนี่ยได้พูดถึง การรักษาโรคมะเร็งเต้านม และมีการเก็บข้อมูลของการผ่าตัดรักษาโรคมะเร็งเต้านมเนี่ยในช่วงปี 1889 ถึงปี 1894 นะครับ ที่มหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการผ่าตัดเอาเนื้อเต้านมออกทั้งหมดนะครับ เพื่อรักษาผู้หญิงที่เป็นโรคมะเร็งเต้านมนะครับ ซึ่งการรักษาโรคมะเร็งเต้านมในปัจจุบันในตอนนั้นเนี่ยก็ได้มีการรักษามาตรฐานเนี่ยเรียกว่า Halsted Radical Mastectomy นะครับ หรือการรักษาผ่าตัดโรคมะเร็งเต้านมแบบ Halsted นะครับ ก็เป็นวิธีการรักษาที่เป็นมาตรฐานกันจนในปัจจุบันนะครับ แต่ว่าก็ได้มีการพัฒนากันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็จะเหลือเพียงแค่การตัดเต้านมออกพร้อมทั้ง เรื่องของการเก็บต่อมน้ำเหลืองบางส่วนส่งตรวจนะครับ จบจนในกระทั่งปี 1976 ครับ ก็เริ่มมีคนสงสัยครับว่ามันมีการเป็นมะเร็งเต้านมแค่บางจุดในเต้านมเนี่ยจำเป็นไหมนะครับที่เราจะต้องผ่าตัดเอาเต้านมทิ้งทั้งหมดเลยนะครับ ก็เลยเริ่มมีการเก็บข้อมูลงานวิจัยนะครับ เพื่อเปรียบเทียบนะครับในการผ่าตัดนะครับ ระหว่างการผ่าตัดแบบดั้งเดิมกับการผ่าตัดแบบสงวนเต้านมนะครับ สำหรับทุกคนที่สงสัยนะครับว่าการผ่าตัดแบบสงวนเต้านมเนี่ยเป็นการผ่าตัดแบบไหนนะครับ การผ่าตัดแบบสงวนเต้านมคือการผ่าตัดแบบการเอาก้อนมะเร็งเต้านมออกเฉยๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องตัดเนื้อมะเร็งเต้านมทั้งหมดเดิมไม่ต้องตัดเนื้อเต้านมออกนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดแบบเอาก้อนเต้านมออกเฉยๆเนี่ยก็จะยังคงมีเต้านมอยู่นะครับหลังผ่าตัดนะครับ ก็งานวิจัยนี้นะครับก็ได้เก็บข้อมูลนะครับเปรียบเทียบนะครับอัตราการรอดชีวิตนะครับระหว่างคน2กลุ่มนะครับคือกลุ่มที่ได้รับการผ่าตัดแบบ ตัดเต้านมทิ้งทั้งหมดนะครับซึ่งเป็นการผ่าตัดในสมัยโบราณตั้งแต่ปี 1894 ที่หมอได้เล่าให้ฟังใช่ไหมครับเมื่อเปรียบเทียบกับวิธีการผ่าตัดแบบใหม่คือการผ่าตัดเอาเฉพาะก้อนเนื้อมะเร็งออกนะครับแล้วก็ร่วมกับการให้รังสีรักษานะครับเก็บข้อมูลไปนะครับเป็นเวลา 20 ปีนะครับผลปรากฏว่าครับทั้ง2กลุ่มครับมีอัตราการรอดชีวิตและอัตราการเป็นซ้ำของโรคมะเร็งเต้านมเนี่ยที่ไม่ต่างกันเลยนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยในปัจจุบันเราก็เลยสรุปได้ว่าการผ่าตัดแบบตัดเนื้อเต้านมออกทั้งหมดนะครับเมื่อเทียบกับการผ่าตัดแบบที่เราสงวนเต้านมโดยที่ยังเหลือเต้านมหลังผ่าตัดเนี่ยครับก็มีอัตราการรอดชีวิตที่ไม่แตกต่างกันทำให้การผ่าตัดแบบสงวนเต้านมเนี่ยเป็นวิธีการผ่าตัดรักษาแบบมาตรฐานนะครับในปัจจุบันนะครับ ทีนี้คำถามถัดไปครับใครบ้างนะครับที่สามารถเข้ารับการผ่าตัดแบบสงวนเต้านมได้นะครับก็สำหรับคนที่รักษา โดยวิธีการผ่าตัดแบบสงวนเต้านมได้นะครับจะต้องยินยอมนะครับที่จะได้รับการรักษาแบบ หลังจากที่เราผ่าตัดเอาตัวก้อนเนื้อมะเร็งออกไปแล้วเนี่ยจะต้องไปฉายแสงนะครับหลังผ่าตัดนะครับแล้วก็ก้อนเนี่ยจะต้องไม่มีขนาดใหญ่มากนะครับจนที่เราผ่าตัดไปแล้วเนี่ยกระทบความสวยงามหลังการผ่าตัดนะครับนอกจากนี้เนี่ยก้อนมะเร็งเนี่ยจะต้อง ไม่มีการกระจายไปทั่วเต้านมนะครับควรจะอยู่เป็นจุดๆเดียวนะครับเพื่อที่ว่าเวลาเราผ่าตัดเอาก้อนมะเร็งออกเนี่ยจะได้สามารถเอาก้อนมะเร็งได้ออกได้หมดไม่เหลือเซลล์มะเร็งทิ้งไว้ในร่างกายนะครับ ทีนี้คำถามถัดไปครับแล้วใครล่ะครับที่ไม่สามารถรับการผ่าตัดแบบสงวนเต้านมได้ สำหรับคนกลุ่มแรกนะครับผู้ป่วยกลุ่มแรกที่ไม่สามารถรับการผ่าตัดแบบสงวนเต้านมนี้ได้นะครับคือกลุ่มคนที่มีโรคผิวหนังบางชนิดนะครับที่ไม่เหมาะสมนะครับในการรับรังสีรักษาหลังจากการผ่าตัดนะครับหรือว่าคนที่เคยได้รับรังสีรักษาบริเวณทรวงอกมาก่อนนะครับกลุ่มนี้เนี่ยก็ไม่แนะนำให้รับการรักษาแบบสงวนเต้านมนะครับเพราะว่าการได้รับรังสีในหลังจากที่ผ่าตัดจะทำให้เกิด เอฟเฟกต์กับ อวัยวะภายในทรวงอกเพิ่มเติมนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ไม่ต้องการที่จะรับรังสีรักษาหลังการผ่าตัดเนี่ยกลุ่มนี้ก็จะไม่รักษาด้วยการผ่าตัดแบบสงวนเต้านมเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าก็จะมีความเสี่ยงในการกลับมาเป็นใหม่หรือการเสียชีวิตจากโรคมะเร็งเต้านมที่สูงขึ้นถ้าหากว่าเราไม่ได้รับรังสีรักษาหลังผ่าตัดนะครับ นอกจากนี้ครับสำหรับผู้ป่วยที่ตั้งครรภ์ครับแล้วก็มีการกระจายของตัวเซลล์มะเร็งเนี่ยทั่วๆเต้านมเนี่ยในคนกลุ่มนี้เนี่ยเราก็จะไม่ผ่าตัดแบบสงวนเต้านมเช่นกันนะครับ แต่สำหรับใน กลุ่มที่บางกลุ่มนะครับ ก็ถ้าหากว่ามันมีขนาดของตัว ก้อนมะเร็งเนี่ยที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ว่าไม่มีข้อห้ามนะครับในการ รับรังสีรักษาอื่นๆนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยเราอาจจะส่งคนไข้นะครับไปให้ยาเคมีบำบัดนะครับ หรือยาต้านฮอร์โมนนะฮะเพื่ออะไรครับ เพื่อให้ก้อนเนี่ยมันมีขนาดเล็กลงนะครับ และหลังจากที่ก้อนมีขนาดเล็กลงเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็เอาคนไข้มาผ่าตัดแบบสงวนเต้านม แทนที่จะมีการผ่าตัดแบบตัดเต้านมทิ้งครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนกลุ่มนี้ก็จะได้รับโอกาสนะครับที่ ได้รับยาเคมีบำบัดแล้วก้อนมีขนาดเล็กลง แล้วยังสามารถผ่าตัดแบบเก็บเต้านมไว้ได้หลังผ่าตัดนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ หมอก็ขอสรุปนะครับว่าสำหรับโรคมะเร็งเต้านมนะครับ ถ้าหากว่าทุกคนเนี่ยสามารถตรวจร่างกายตัวเองแล้ว หรือว่ามาตรวจกับหมอเป็นประจำเนี่ยแล้วสามารถตรวจเจอในระยะแรกๆ ขณะที่ก้อนมีขนาดเล็กนะครับ เราสามารถรักษาได้ด้วยการผ่าตัดแบบสงวนเต้านมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องตัดเต้านมทิ้งนะครับ มะเร็งเต้านมเนี่ยครับถ้าหากว่าสามารถตรวจเจอได้เร็วเนี่ยสามารถรักษาได้นะครับ เก็บเต้านมไว้ได้นะครับ รักษาหายนะครับ ไม่ต้องตัดเต้านมทิ้งนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่คิดว่า ทุกคนนะฮะถ้าหากว่าข้อมูลที่หมอให้ไปเนี่ยรู้สึกว่ามีประโยชน์นะครับ ก็อยากจะแชร์ให้กับ คนที่เรารักนะครับ ได้กลับไปดูแลตัวเองนะครับ หมอก็รบกวนนะครับ กดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดแชร์ความรู้ที่หมอมีนะครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยครับได้มีความรู้นะครับ เพื่อไปดูแลรักษาตัวเองนะครับ แล้วก็คนที่คุณรักนะครับ หมอหวังว่าเราเนี่ยประเทศไทยเนี่ยความรู้ที่หมอให้เนี่ยจะทำให้คนไทยทุกคนเนี่ยสามารถ ตรวจเจอมะเร็งเต้านมในระยะแรกๆได้นะครับ เพื่อลดอัตราการเสียชีวิตจากการเป็นมะเร็งเต้านมนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากว่าใครชอบหมอก็รบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ